เมื่อรวมกับลักษณะที่ปิดบังของกระจกรถมีผู้เดินเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มองเห็นเธอแต่ทุบกระจกรถไม่ได้แถมผลกระทบจากการดูหนังซูเหมยเงียบโดยสัญชาตญาณไม่กล้าส่งเสียงดัง ดังนั้นจึงปลอดภัยที่จะซ่อนตัวอยู่ในรถจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ฝูงซอมบี้หนาแน่นเหล่านี้ที่สัญจรไปมา คุณไม่สามารถอยู่ในรถตลอดเวลาได้ใช่ไหม โดยไม่เข้าประเด็นเรื่องอาหาร อากาศในรถยังถึงวาระตัวเองอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้าออกไป ความรักในความงามเป็นธรรมชาติของผู้หญิง ซูเหมยยอมตายดีกว่ากลายเป็นซอมบี้ที่น่ารังเกียจเหล่านี้ ฉันไม่รู้ว่าพ่อของฉันเป็นอย่างไรบ้าง คนในงานเลี้ยงเยอะมากฉันเกรงว่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ซูเหมยโยก็ส่ายหัวด้วยความสยดสยอง สำหรับตอนนี้การดูแลตัวเองก่อนสำคัญกว่าทันใดนั้นซูเหมยเห็นชั้นสามที่อยู่ตรงข้าม ดูเหมือนว่าจะมีร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น กระจกหน้าต่างมองจากในรถไม่กระทบวิวมากนัก ชั่วขณะหนึ่งดูเหมือนว่าซูเหมยจะพบความหวัง ในสถานการณ์เช่นนี้ใครก็ตามที่เห็นมนุษย์ที่ไม่ได้กลายเป็นซอมบี้จะต้องตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณ แม้ว่าโดยปกติซูเหมยจะดังสนั่นมาก แต่โดยพื้นฐานแล้วเธอยังคงเป็นผู้หญิงเขารีบหยิบกระดาษสีขาวออกมาจากรถหยิบลิปสติกออกมาแล้วเขียนจดหมาย3ฉบับลงบนนั้น ลิปสติกเป็น limited edition ปกติซูเหมยเองก็ไม่มีเงินใช้แต่ตอนนี้ไม่สนใจมากกลัวว่าอีกฝ่ายจะมองไม่เห็นเขียนหนักๆหลายครั้งจากนั้นกัดฟันอย่างดุเดือดเปิดซันรูฟของรถให้มีรอยแตกและยื่นกระดาษอย่างระมัดระวัง SOS ในเวลานี้ หัวใจของซูเหมยตัดสินใจได้ดีตราบใดที่อีกฝ่ายสามารถช่วยเธอได้เธอยินดีจะจ่ายทุกอย่าง สำหรับใบหน้าของพวกเขาซูเหมยยังคงมั่นใจมากถ้าไม่ใช่เพราะตัวตนของพ่อเขาจะกลายเป็นดาราเองแต่เมื่อคิดที่สองซูเหมยก็หัวเราะเยาะตัวเองอีกครั้งมันคือจุดจบของโลกมันไม่มีประโยชน์ แม้ว่าอีกฝ่ายจะเต็มใจแต่ก็เป็นแค่คนธรรมดาคาดว่าเมื่อล้มลงแล้วจะสูญเสียการกัดและกลายเป็นส่วนหนึ่งของซอมบี้ อย่างไรก็ตามในหัวใจของซู่เหมยเธอยังคงยึดมั่นในความหวัง10,000 อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นร่างบนชั้นสามฝั่งตรงข้ามค่อยๆหายไปความหวังในหัวใจของซูเหมยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นความสิ้นหวังเป็นไปได้ไหมฉันจะตายที่นี่จริงๆน่าเสียดายที่ก่อนตายยังไม่ได้ลองใช้ความรู้สึกนั้น ตามที่ซิ่วซิ่วกล่าวไว้ว่าความรู้สึกที่จะทำสิ่งนั้นจะวิเศษมากควรจะรู้ว่าจะไม่หนีบุคคลนั้นก็ดูดีเช่นกันอนิจจานี่คือการให้ฉันไปช่วยเธอทันทีที่เขาเห็นตัวอักษรบนกระดาษสีขาว Chutian ก็ยิ้มไม่ได้ถัดไป หันไปทันทีไปที่ครัวนำส่วนผสมที่เหลือออกมาและปรุงในสถานการณ์เช่นนี้การออกไปข้างนอกอาจเป็นโทษประหารชีวิตและคุณไม่ได้โง่ด้วยประสบการณ์ชีวิตก่อนหน้านี้ Chutian ได้ดูถูกสิ่งเหล่านี้มานานแล้ว การไม่ทุบหินใส่รถเพื่อดึงดูดความสนใจของซอมบี้ถือว่า Chutian มีน้ำใจมากในฐานะที่เป็นหีที่น่าสงสารที่ไม่สามารถซื้อกลับบ้านได้ทักษะการทำอาหารของ Chutian หรือดีมากไม่นานก็เตรียมจานผัดผักสด เมื่อนำมันไปที่โต๊ะ Chutian ก็กินมันทันทีดีมาก Chutian พยักหน้าด้วยความพึงพอใจมีประโยชน์ต่อโลกหลังสันทรายจริงๆใช่ไหมตัวอย่างเช่นฉันไม่สามารถที่จะเช่าห้องได้เมื่อสัญญาเช่าของฉันหมดลงแต่ตอนนี้ ฉันสามารถอยู่ได้นานเท่าที่ฉันต้องการและจะไม่มีใครมาเก็บค่าเช่าแม้ด้วยระบบและคิดอลล่าเราก็ยังมีชีวิตที่ดีได้กรี๊ดในขณะนั้นคิดอลล่าตื่นขึ้นมาและส่งเสียงดัง จากนั้นหัวทั้งสามก็ยกขึ้นทันทีและยืดคอไปทาง Chutian และสูดอากาศในอากาศแล้วปีกที่ปลุกเร้าอย่างดุเดือดร่างมังกรทั้งหมดบินไปที่โต๊ะถัดจากผักผัดมีสามหัวฝังโดยตรงในผักทอดกลืนอาหารคำโตตอนนี้ Ghidorah สูงเพียง 30 เซนติเมตรหัวยังเล็กลงอีกแต่ความเร็วในการกินไม่สามารถช้าลงได้เลยเร็วกว่าที่ Chutian กินด้วยหรือเป็นอาหารว่าง Chutian ดูตกตะลึง ซอมบี้ในอาคารเดียวเมื่อกี้ยังกินไม่พอเหรอชายผู้นี้ซึ่งเพิ่งหลับไปบัดนี้ตื่นขึ้นทันทีที่ได้กลิ่นอาหารอย่างไรก็ตาม Chutian ไม่พร้อมที่จะหยุดมันยังไงก็ยังมีอาหารเหลือพอกินได้2 วัน ทำต่อไปหลังกินเสร็จอย่างไรก็ตามในไม่ช้าสีหน้าของ Chutian ก็เปลี่ยนไปผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วกินส่วนผสมทั้งหมดที่เขาเหลืออยู่เด็กน้อยคนนี้เขากินเยอะจริงๆกรี๊ดเมื่อกัดครั้งสุดท้ายคิดอลล่าสามหัวก็สูงขึ้นและหายใจออกปากของ Chutian กระตุก นั่นดูเหมือนยังไงก็สะอึกจากนั้นคิดอลล่ากระพือปีกของเธอและบินตรงไปที่แขนของ Chutian ขดตัวเป็นลูกบอลและกลับไปนอนจริงๆนอนอีกแล้วไม่เป็นไร Chutian ขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ ดูเหมือนว่าการเดินทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดผักจะต้องเริ่มในวันพรุ่งนี้ ถูกต้อง จู่ๆนึกถึงอะไรบางอย่าง Chutian ก็เปิด interface กระเป๋าเป้สะพายหลังของระบบจากนั้นนิ้วก็ชี้ไปที่ Ghidorah จากนั้นจึงโยนเสมือนจริงไปที่กระเป๋าเป้แปลง ด้วยแสงสีขาววาบคิดอลล่าหายเข้าไปในอ้อมแขนของ Chutian โดยตรงทันทีหลังจากนั้นในช่องใส่ของขนาด 3x3 ช่องใดช่องหนึ่งของกระเป๋าเป้ไอคอนของคิดอลล่าที่ม้วนงออยู่ก็ปรากฏขึ้นได้ผลจริงๆดวงตาของ Chutian เป็นประกายในอนาคตมอนสเตอร์ที่พวกเขาได้รับต้องมีมากกว่าหนึ่งตัวตอนนี้กำลังดีมีจำนวนมากขึ้นหรือ Ghidorah เติบโตถึงจุดหนึ่งขนาดเพิ่มขึ้นและตามด้วยคำพูดเสมอจะมีบ้างปัญหา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะสามารถใส่ลงในกระเป๋าเป้สะพายหลังได้สิ่งนี้ทำให้ง่ายขึ้นมากหลังจากที่ทำทุกอย่าง Chutian เพียงแค่หัวเราะและส่ายหัวเข้านอนและหลับไปอย่างสนิทสนมเพราะระบบตัวตนปัจจุบัน ไม่ต้องซ่อนเหมือนชาติก่อนแม้แต่ตอนนี้บางคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอพรุ่งนี้ วันที่สองว้าว Chutian ไม้กางเขนที่ดุร้ายกระโดดลงจากเตียงโดยตรงเปิดกระเป๋าเป้ของระบบและปล่อยคิดอลล่ากรีดหลังจากที่เห็น Chutian แล้วปีกของเขาก็ขยับและบินตรงไปที่หัวของ Chutian ที่ซึ่งเขามองลงมาพร้อมกันเลิกยุ่งได้แล้วเด็กน้อย Chutian สัมผัสหัวทั้งสามของคิดอลล่าเดินตรงไปที่ห้องครัวหยิบมีดทำครัวของครอบครัวขึ้นมาแล้วเหวี่ยงสองครั้งนี่เป็นอาวุธเดียวที่เขาสามารถใช้ได้ในขณะนี้ ไปที่ประตูหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินออกไปที่ประตูไม่นาน Chutian ก็มาถึงที่ตั้งของประตูที่ชั้นหนึ่งฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านหัวใจเต้นเร็วมาก ความทรงจำอันน่าสยดสยองของชีวิตก่อนหน้านี้ที่ซ่อนตัวอยู่ทางทิศตะวันออกพุ่งเข้ามาในจิตใจของ Chutian อย่างไรก็ตามครั้งนี้มันต่างออกไป หายใจเข้าลึกๆ Chutian ผลักประตูเปิดออกโดยตรงกลิ่นเลือดและความเน่าเสียผุดขึ้นมาในทันทีโฮ ซอมบี้ที่อยู่ไม่ไกลซึ่งถูกดึงดูดโดยความโกลาหลเห็น Chutian และพุ่งตรงมาที่เขาความเร็วนั้นเร็วมาก และในชั่วพริบตาเขาก็อยู่ตรงหน้า Chutian ใบหน้าของซอมบี้เหลือเนื้อเพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งกระดูกเท่านั้นร่างกายเปล่งกลิ่นศพรอยศพทั่วทวยเทพอึ Chutian สลบอย่างไม่รู้ตัวแปลง ราวกับไม่มีอะไรเลยมีดทำครัวที่ตัดตรงจากหัวของซอมบี้โดยตรงไปจนถึงตำแหน่งหน้าอกค่อยๆผ่าไม่ลงหัวแยกกระดูกสันหลังออกเป็นสองส่วนโดยตรงแม้ว่าจะเป็นซอมบี้แต่ก็สามารถตายได้เท่านั้น ตอนนี้ฉันเข้มแข็งมากแล้วจริงๆเหรอ Chutian เองก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเชื่อนัก หลุดพ้นจากการล็อกทางพันธุกรรม บวกกับการเพิ่มขึ้นของ Ghidorah เขาเพิ่งได้ข้อมูลมาเขายังไม่ได้ทดสอบเลยจริงๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์จะน่ากลัวจริงๆรู้ไหมคนธรรมดาถึงแม้จะใช้อาวุธเย็นก็ยากที่จะสร้างความเสียหายให้ซอมบี้ได้มากคำราม คำราม อาเจียน ก่อนที่ Chutian จะรู้สึกตื่นเต้น ซอมบี้หลายตัวรอบๆตัวเขาถูกดึงดูดด้วยเสียง โจมตีไปในทิศทางของ Chutian ทันที แต่ตอนนี้ Chutian ไม่กลัว Ghidorah ไปกันเถอะ ตาขยับตรงไปที่ซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาเป็นมีด กรีด Ghidorah ร้องเจ๊กเจ๊กแล้วบินตรงไปที่ซอมบี้สามหัวเล็งไปที่สมองของซอมบี้ด้วยการจิกเบาๆสแนปสมองของซอมบี้เปิดออกทันทีและนอนราบกับพื้น เปลือกตาของ Chutian กระโดดขึ้นในขณะที่เขาดูตอนนี้คุณยังต้องพึ่งพาอาวุธเพื่อฆ่าซอมบี้ มือเปล่า และหมัดเปล่าในการต่อสู้กับซอมบี้ไม่มีอะไรให้แน่ใจมากนักท้ายที่สุดซอมบี้ไม่กลัวการบาดเจ็บไม่กลัวความเจ็บปวดแต่กลัวที่จะถูกกัดอา อย่างไรก็ตามด้วยการจิกอย่างรวดเร็ว Ghidorah ก็เปิดหัวซอมบี้ อย่างไรก็ตามยิ่ง Ghidorah แข็งแกร่งเท่าไรก็ยิ่งดีสำหรับเขาเท่านั้น คำราม ซอมบี้อีกตัวพุ่งเข้าหา Chutian คำรามเอฟ ดอกจันซีเค Chutian ระบายเหมือนฟันซอมบี้ล้มลงเพื่อตอบสนองต่อเสียง ในไม่ช้าซอมบี้ 2-3 ตัวที่โจมตีรอบๆทั้งหมดกลายเป็นศพจริงภายใต้ความร่วมมือของ Chutian และ Ghidorah กรีด Ghidorah บินไปที่หัวของ Chutian และนอนบนนั้นและหัวทั้งสามก็ลูบแก้มของ Chutian ราวกับว่าพวกเขากำลังขอรางวัลที่น่ากลัว Chutian เห็นด้วยลูบหัวคิโดระทั้งสามอย่างแผ่วเบาเปล่งเสียงร้องอย่างปลอบประโลมทันที ซีกินให้หมดคิโดล่า Chutian กระซิบชี้ไปที่ซากศพหลายศพบนพื้น กรีดคิดอล่าบินไปที่ซากศพและกินอย่างเรียบร้อยด้วยเสียงร้องเจ๊กเจ๊กในทางกลับกัน Chutian มองออกไปนอกอาคารอย่างระมัดระวัง1วันผ่านไปแล้วตั้งแต่เริ่มมีช่วงเวลาสิ้นสุดบริเวณนี้ของพวกเขาเองที่ขอบเมืองประชากรคงจะมีไม่มากเพิ่มความจริงที่ว่าซอมบี้โดยสัญชาตญาณจะมาบรรจบกันในสถานที่ที่มีอุณหภูมิสูง ด้วยเอฟเฟกต์เกาะความร้อนในเมือง ซอมบี้เกือบทั้งหมดในเมืองในทางทฤษฎีจะถูกดึงดูดไปยังใจกลางเมือง ดังนั้นรอบๆอาคารจึงไม่มีวอล์กเกอร์ นอกจาก3คนในตอนนี้ Chutian เพียงแต่ไกลเท่านั้น ยังเห็นซอมบี้เร่ร่อนอยู่ 2-3 ตัว ภายใน 100 เมตรจากบริเวณโดยรอบ มีซอมบี้เพียง 10 ตัวเท่านั้น แต่ถ้าทั้งหมดเข้าด้วยกันเพื่อล้อมรอบตัวเองแม้ว่าพวกเขาจะสามารถแก้ปัญหาได้ แต่แน่นอนจะใช้ความพยายามอย่างมากแล้วพบกับสถานการณ์พิเศษ ไม่ดีที่จะแก้ปัญหาเมื่อมองไปที่ Ghidorah ที่กำลังทานอาหารอยู่บนพื้น Chutian ทำการคำนวณอย่างลับๆแหล่งอาหารที่ใกล้ที่สุดของสถานที่แห่งนี้คือร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่ไม่ไกลซึ่งควรมีส่วนผสมที่บรรจุหีบห่อและอาหารปรุงสุกมากมายที่ Ghidorah หรือตัวคุณเองสามารถรับประทานได้ หากคุณเร็วพอที่จะวิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อด้วยความเร็วสูง มันเป็นไปได้ กรี๊ดไม่นานหลังจากนั้น Ghidorah ได้กินซอมบี้ทั้งหมดบนพื้นบินกลับไปที่หัวของ Chutian ด้วยความพอใจด้วยเสียงร้องอย่างไรก็ตาม Chutian พบว่าหัวตรงกลางของ Ghidorah แทบจะไม่ขยับเลย ทั้งสองหัวที่อยู่ด้านข้างกินเข้าไป คิโดล่าไปกันเถอะเร็วกว่านี้ Chutian ผลักประตูอาคารอย่างเงียบๆแล้ววิ่งออกไปทันทีปังเนื่องจาก Chutian เปิดประตูด้วยแรงมากเกินไป จึงมีเสียงดังขึ้นมาทันทีเมื่อปิดทันใดนั้นซอมบี้ 2-3 ตัวที่อยู่รอบๆก็พบการเคลื่อนไหวด้านข้างของ Chutian ซอมบี้ที่เชื่องช้าดั้งเดิมซึ่งพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าถึงได้ไปทางฝั่ง Chutian วิ่งไปอย่างรวดเร็วบูริเมื่อมองไปที่ซอมบี้10ตัวที่รวมตัวกัน Chutian ก็สาปแช่ง บัดซบฉันหายไปจากที่นี่นานจนลืมไปว่าประตูที่นี่จะปิดโดยอัตโนมัติตอนนี้เราสามารถแฮกพวกวอล์กเกอร์ให้ตายก่อนเท่านั้นไม่ไกล ภายในรถมินิแวนพ่อฉันไม่อยากแต่งงานกับเขาจริงๆไม่ได้เจอเขาด้วยซ้ำซูเหมยพูดขณะหลับและลืมตาขึ้นด้วยความงุนงงเมื่อเขาเห็นเหตุการณ์รอบๆตัวเขาก็เงียบอีกครั้งอีกครู่ต่อมารอยยิ้มอันน่าสังเวช คงจะดีถ้าความฝันและความจริงเปลี่ยนได้ ในความฝันเธอยังคงเป็นลูกสาวของนักเลงที่แปลงกายเป็นนักธุรกิจการกุศลได้สำเร็จ และยังคงอยู่ที่งานปาร์ตี้โต้เถียงกับพ่อของเธอเกี่ยวกับการนัดบอด อย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือในโลกหลังสันทรายแม้แต่การดำรงชีวิตกลับกลายเป็นปัญหาซูเหมยถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเขานอนหลับตอนกลางคืนอย่างไร ซอมบี้ที่เปื้อนเลือดและถูกทำลายจำนวนมากที่ผ่านไปด้วยตาของพวกเขาเอง ฉากแบบนั้นแม้แต่ซูเมโยก็น่ากลัวมากในโลกนี้มีใครเหลืออยู่บ้าง ไม่สิยังมีคนอยู่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูเมโยก็มองข้ามไปยังชั้นสามแต่ทำได้เพียงส่ายหัวด้วยความผิดหวังในโลกที่เหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อม เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอดเว้นแต่คุณจะมีอาวุธที่ร้อนแรงและโชคดีอย่างที่สุดอีกข้างก็เป็นแค่คนธรรมดาบางทีตอนนี้คงทำได้แค่ซ่อนตัวสั่นที่บ้านไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอดมันสมเหตุสมผลแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ซูเหมยหดหู่จริงๆก็คือตัวเองถึงตายยังคงเป็นสาวพรหมจารีเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูเหมยก็หน้าแดงเล็กน้อยถึงเวลาต้องคิดเรื่องนี้เสียทีแต่สมองก็ควบคุมจินตนาการไม่ได้เลยท้ายที่สุด ในพี่น้องของพวกเขาพวกเขาเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่และพวกเขาเคยได้ยินพวกเขาพูดว่าความรู้สึกนั้นวิเศษมากแต่พวกเขาดูถูกผู้ชายทุกคนที่อยู่รอบๆตัวพวกเขาเสมอและยังคงรอให้ผู้ชายปรากฏตัวขึ้นซึ่งสามารถพิชิตพวกเขาได้ผู้ชายไม่ได้รอแต่ก่อนอื่นรอเวลาสิ้นสุดลืมมันไปเถอะพวกเขากำลังจะตายยังปล่อยให้ตัวเองคิดไม่ได้เหรอ พูดถึงเรื่องนั้นถ้าชายคนนั้นลงมาเมื่อวานนี้และพบว่าตัวเองปลอดภัยแม้ว่าทั้งคู่จะต้องตายแต่การยิงในโลกหลังสันทรายนี้ยังคงเล็กน้อยน่าคิด ปังขณะที่ซูเหมยกำลังเปลี่ยนความคิดทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังทันทีหลังจากนั้นเราเห็นว่ามีเด็กหนุ่มถือมีดทำครัวออกมาจากทางเข้าอาคารฝั่งตรงข้ามถนนโดยมีหัวหน้ามังกรเด็กคนนั้นซูเหมยไม่รู้อย่างไรก็ตามดูจากขนาดแล้วน่าจะเหมือนกับที่เอาหัวไปโผล่ที่ชั้นสามเมื่อวานแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของซูเมจริงๆก็คือการนอนบนหัวของ Chutian บนฐานดอร่าซูเหมยไม่รู้จัก Ghidorah สักคนแต่เธอจำได้สิ่งนี้ดูเหมือนมังกรในเทพนิยายตะวันตกมากเกินไป มีเพียงสามหัวเท่านั้นที่โตขึ้นมันหมายถึงมือฉันดาว ซูเหมยชะงักเล็กน้อยเธอเคยได้ยินข่าวลือมาบ้างแล้วหลายคนชอบงานฝีมือเหล่านั้นสำคัญกว่าชีวิตของพวกเขาเองแต่มังกรที่อยู่ตรงหน้าเธอของจริงเกินไปใช่ไหม แววตายังฉายแววเจิดจ้าเดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือคนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ข้างล่างนี้มันคือการบันทึกของคุณเอง ซูเหมยไม่คิดว่าเธอมีเสน่ห์ไม่ต้องพูดถึงว่าอีกฝ่ายไม่ควรแม้แต่จะเห็นตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเป็นชายหรือหญิงแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรในตอนท้ายของสภาพแวดล้อมที่อันตรายอย่างยิ่งนี้ ที่ชั้นล่างพร้อมกับกระเป๋าถือคนคนนี้ไม่ใช่โอตาคุในตำนาน คำราม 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 โดยไม่รอให้ซู่เหมยคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงอื่นๆอีกหลายเสียงที่ทำให้เธอหวาดกลัวดังมาจากไม่ไกล สิ่งต่อไปที่คุณเห็นคือซอมบี้เกือบ10ตัวพุ่งเข้าหาเยาวชนด้วยความเร็วสูง ซูเหมยเกือบจะร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ แต่ไม่นานก็บังคับตัวเองให้หุบปาก การส่งเสียงในตอนนี้เท่ากับการแสวงหาความตาย ในขณะเดียวกันก็มีความสิ้นหวังเพิ่มขึ้นในดวงตา ยากที่จะเจอมนุษย์ที่มีชีวิตแต่เขากำลังจะตาย ความเหงาบางครั้งน่ากลัวกว่าความตาย เมื่อดวงตาของซูเหมยค่อยๆมืดลงเธอเห็นภาพที่เธอไม่สามารถลืมได้ตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ เด็กหนุ่มคนนั้นโบกมีดทำครัวในมือ ฟันลงไปหาซอมบี้ที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที เลื่อนหัวซอมบี้ลงกับพื้นโดยตรง และนอนอยู่บนหัวของหัตถกรรมของเยาวชนจริงๆแล้วกระตุ้นปีกบินตรงขึ้นและจากนั้นก็รีบไปที่ซอมบี้อีกตัวหนึ่งทันทีสามหัวกัดลงกัดซอมบี้ให้ตายทันที ซูเหมยดูตกตะลึงจนสุดโต่งดวงตาเบิกกว้างไม่อาจละสายตาจากไปได้จากนั้นสิ่งนั้นเคลื่อนไหวและกัดวอล์กเกอร์ ว้าว Chutian ฟาดฟันลงอย่างช่วยไม่ได้ที่จะหายใจหอบ มีดทำครัวที่อยู่ในมือเป็นใบมีดแบบม้วน ท้ายที่สุดสิ่งนี้สร้างมาเพื่อหั่นผักใช้สำหรับหั่นกระดูก ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกมันเองแต่ก็ยังแทบจะไม่ได้ แต่โชคดีด้วยความพยายามของตัวเองและคิดอลล่าตอนนี้เหลือผู้เดินเพียง3คนเท่านั้น ปังซอมบี้อีกตัวถูกไคดอร่าหักคอและล้มลงกับพื้นทันที กลายเป็นศพจริง ดีตอนนี้มีคนเดินแค่2คน กรี๊ดที่ดอลล่าร้องเจี๊ยกเจี๊ยกขยับปีกมังกรของเขาและกระแทกตรงไปที่หัวของซอมบี้อีกตัวหนึ่ง คำราม ซอมบี้อีกตัวหนึ่งสวมชุดนอนขาดขาดและตัดผมทรงระเบิดพุ่งเข้าใส่ Chutian โดยตรง ซอมบี้ตัวนี้ Chutian ก็รู้มาก่อนที่เขาเกิดกฎบัตรมักสวมชุดนอนที่มีหัวระเบิดนี้ขอเช่า เขายังบอกด้วยว่าถ้าเขาไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ Chutian ก็สามารถจ่ายเป็นอย่างอื่นได้ ไม่เพียงแต่ยกเว้นค่าเช่าเท่านั้น แต่บ้านภายใต้ชื่อของเธอก็อยู่ในการดูแลของ Chutian ถ้าไม่ใช่เพราะหลิวซินเย่ Chutian คงเกือบจะต้านทานสิ่งโล่ใจได้หลายครั้ง ท้ายที่สุดศพหญิงเช่าเหมาลำก่อนหน้านี้ แม้จะอายุมากกว่า 30 ปีแล้วแต่เสน่ห์ยังคงอยู่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นน่าเกลียดมาก เจ้าของบ้านต่อให้คุณจับคนของฉันได้เธอก็เอาหัวใจฉันไปไม่ได้ ด้วยการเดินเพียงคนเดียว Chutian จึงผ่อนคลายและล้อเล่นมากขึ้น ซอมบี้เช่าเหมาลำไม่ขยับเลยยังคงพุ่งตรงไปยัง Chutian ทันที เปิดปากเปื้อนเลือดมองหาที่จะกัด Chutian ถึงเจ้าจะกัดข้าก็ไม่ยอม Chutian ฟันลงไปตรงๆอย่างไรก็ตาม คราวนี้มีดทำครัวถึงเพียงครึ่งเดียวของศีรษะของศพผู้หญิงที่เช่าเหมาลำและไม่สามารถไปต่อได้ไม่แม้ว่าเฮลิคอปเตอร์จะหมุนใบมีดแต่ด้วยความแข็งแกร่งของฉันฉันก็ควรจะกดลงไปได้ Chutian ขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นความตื่นเต้นก็แวบเข้ามาในดวงตาของเขาเว้นแต่คำรามหัวของซอมบี้เช่าเหมาลำนั้นถูกสับเป็นชิ้นครึ่งยังคงเปิดฟันและกรงเล็บของเขาไปทาง Chutian ปัง Chutian กระแทกหมัดของเขาลงโดยตรง ทำให้ซอมบี้เช่าเหมาลามต้องถอยหลายก้าวติดต่อกัน จากนั้นกระโดดดึงมีดทำครัวออกแรงในแนวนอนเฉือน หัวระเบิดของผู้หญิงเช่าเหมาลามกลิ้งลงกับพื้นทันที จากนั้น Chutian ก็นั่งยองๆบนพื้นและใช้มีดทำครัวเพื่อผ่าเปิดกะโหลกของซอมบี้เช่าเหมาลามแล้วควานหารอบๆข้างในอีกด้านหนึ่ง Ghidorah ซึ่งแก้ซอมบี้ก็บินไปที่ไหล่ของ Chutian เขาจะไม่กินโดยสมัครใจโดยปราศจากคำสั่งของ Chutian ภายในรถมินิแวนซูเหมยดูตกตะลึงเกิดอะไรขึ้นซอมบี้เกือบ10ตัวที่จริงแล้วโดยชายถือมีดทำครัวคนนั้นถูกแฮกจนตายหมดเลยเหรอ แม้ว่าสิ่งประหลาดบนหัวของเขาจะฆ่าซอมบี้ได้6ตัวแต่เด็กคนนั้นคนเดียวก็ฆ่าซอมบี้ได้4ตัว พลังของซอมบี้เหล่านี้แต่ซูเหมยสัมผัสได้โดยตรงเมื่อวานนี้เธอเห็นด้วยตาของเธอเองว่าเด็กคนหนึ่งกลายเป็นซอมบี้ที่จริงแล้วจู่โจมชายวัยกลางคนที่แข็งแรงและล้างอวัยวะภายในของเขาให้ว่างเปล่า นั่นเป็นเหตุผลที่เธอกลัวที่จะลงจากรถอย่างไรก็ตามตอนนี้ซอมบี้เหล่านี้ที่จริงแล้วโดยชายคนนั้นด้วยมีดทำครัวทั้งหมดถูกฆ่าตาย ส่วนสัตว์สามหัวนั้น หลังจากตกใจอยู่ครู่หนึ่งสู้เหมยก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ซอมบี้อยู่ที่นั่นแล้วจุดจบอยู่ที่นี่แล้วมีมังกรสามหัวถึงแม้จะวิเศษมากแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยอย่างไรก็ตาม หัวใจของซูเหมยรู้สึกตื่นเต้นอย่างช่วยไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นเขาดูแข็งแกร่ง โอกาสรอดชีวิตถ้าติดจะสูงมากและนี้ไม่ถือว่าไม่เต็มใจแฟนในอุดมคติของซูเหมยคือคนที่สามารถเอาชนะตัวเองได้ ผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าฉันเห็นได้ชัดว่าทำแปลกจังทำไมหมอบลง สู้เหมยโยงงุนงงไปทาง Chutian มองดูให้ชัดเจนแต่หัวใจก็รู้สึกอาเจียนขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ชายผู้เอามีดทำครัวมาแยกหัวซอมบี้และทำให้สมองของซอมบี้ปั่นป่วน จากนั้นมังกรสามหัวก็กระพือปีกบินไปที่ซากศพของซอมบี้เล็งไปที่หัวของซอมบี้แล้วฉีกออกสิ่งนั้นคือการกินวอล์กเกอร์สองคนนี้เป็นปีศาจแบบไหนกัน มีอยู่จริง หลังจากผ่าเปิดหัวของซากศพเช่าเหมาลัม Chutian ก็พบคริสตัลขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือที่มีแสงสีฟ้าอ่อนอยู่ตรงกลางสมอง คริสตัลคอ เฉพาะชิ้นนี้มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย แค่สับๆก็ไม่สามารถลงไปได้ Chutian ก็เดาได้ว่าควรจะตัดเป็นแกนคริสตัล แต่ตอนนี้เมื่อเขาพบมันจริงๆเขาก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ในใจเล็กน้อย สิ่งนี้มีประโยชน์มากจนสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของคุณได้อย่างมาก และโอกาสในการผลิตมีน้อยมากหลังจากค้นหาเพิ่มเติมแล้วคิดอลลาร์ที่กินไม่ได้ก็ผลิตนิวเคลียสของผลึกชิ้นเดียวไม่เลว หลังจากใส่คริสตัลนิวเคลียสลงในกระเป๋าแล้วเคดอร่าก็ปรับตำแหน่งศีรษะของเขา Chutian เดินตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อคราวนี้มันโดดเด่นกว่ามากท้ายที่สุดตอนนี้ควรมีซอมบี้เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ทั้งหมดกลายเป็นซากศพแม้ว่าจะยังมีการรั่วไหลอยู่ควรมีซอมบี้เพียงไม่กี่ตัวที่กองรวมกันไม่ใช่ภัยคุกคามต่อพวกมันก๊อกก๊อกทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะเบาเคาะเบาออกมาจากด้านข้าง Chutian ขมวดคิ้วและมองไปทางต้นเสียง และเห็นรถมินิแวนที่คุ้นเคยในทันที ผู้หญิงคนนั้นจากเมื่อวานยังอยู่ในมินิแวน มองดูตัวเองด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อย นิ้วชี้ของเธองอแตะเบาๆที่หน้าต่างกระจก ผู้หญิงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่จริงหรือ Chutian จ้องมองอย่างแผ่วเบารู้ถึงภายในยามค่ำคืนที่สูงกว่ากลางวันมาก ผู้หญิงคนนี้อยู่บนถนนจริงๆแล้วไม่ตายโชคดีจริงๆบ้างก็ดีเขาเดินตรงเข้ามาด้วยความคิด เขากำลังมาจริงๆ ภายในรถมินิแวนซูเหมยถอนหายใจด้วยความโล่งอกเพียงครู่เดียวเธอก็พบว่าชายคนนั้นถึงแม้จะในทางที่ผิดและน่ากลัวอย่างลึกลับแต่ก็ยังดีกว่าซอมบี้และเป็นโอกาสเดียวของเขาในขณะนี้ มิเช่นนั้นจะเป็นคำถามที่ว่าวันนี้คุณจะรอดหรือไม่ ท้ายที่สุดความปลอดภัยของมินิแวนนั้นดี แต่ไม่มีอาหาร พับพับพับเมื่อมองไปที่ Chutian ค่อยๆเดินเข้าหาตัวเองหัวใจของซูเมก็เต้นแรงตากลิ้งซูเหมยรีบเอื้อมมือออกจากกระเป๋าของเธอหยิบลิปสติกออกมาแล้วทาลงบนริมฝีปากของเธออย่างระมัดระวังพูดตามตรง ก่อนวันสิ้นโลกซูเหมยน่ารำคาญมากที่จะทาแป้งลงบนใบหน้า ลิปสติกและอื่นๆแน่นอนว่าใบหน้าของเธอแม้จะไม่มีการแต่งหน้าก็ยังสวยงามมาก เฉพาะตอนนี้เนื่องจากวันที่ไม่มีอาหารและสาเหตุของความตื่นตระหนก ริมฝีปากของซูเหมยจึงดูซีดและค่อนข้างไม่แน่ใจในตัวเอง หลังจากทาลิปสติกซูเหมยก็จัดผมของเธอเล็กน้อย แล้วกรีดกระจกรถลงมาเล็กน้อย Chutian เดินไปที่หน้ารถหน้าต่างเลื่อนลงมาชายทั้งสองสบตากันจนหมด และทั้งคู่ก็แข็งค้าง